คุณผู้ชมคะสายสื่อสารทำชาวบ้านเดือดร้อนอีกแล้วนะคะ คราวนี้เป็นชาวบ้านที่สมุทรปราการนะคะ สายสื่อสารเนี่ยมันห้อยลงมา แล้วก็เกี่ยวมอเตอร์ไซค์ของคุณป้าคนหนึ่งจนล้มได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเป็นมาตั้ง2 สัปดาห์แล้ว ไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยแก้ไขเลยค่ะ
ผ่านซอย3ขวาระวังกระสือนะคะ ระวังศีรษะของท่านด้วยนะคะ ผ่านมาที่ซอย3ขวาอุดมเดชนะคะตรงหน้าร้านนั้นเลย
นี่ ฟังดูแทบจะเหมือนแบบมีพริตตี้มาคอยประกาศเลยนะ เหมือนประชาชนต้องช่วยกันเองอะ่ะดูสิเอาอะไรมาพงมาพันมาประกาศเตือนกันนะคะ นี่คือสายสื่อสารนะคุณผู้ชม มันขาดแล้วมันก็ห้อยลงมาที่ถนนในซอยอุดมเดช 3 ตำบลบางเมืองใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ ไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยแก้ไขเลยจนชาวบ้านต้องช่วยกันเองแบบนี้มีของมาพันไว้มีเชือกมีผ้าสีส้มนะคะ หลอดไฟกระพริบให้มันเป็นจุดสังเกตเวลาที่คนเนี่ยขี่รถผ่านไปมา
ผ่านซอย3 ขวาระวังกระสือนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีการพยายามป้องกันแบบนี้แล้ว แต่ก็เกิดอุบัติเหตุจนได้คุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเกี่ยวจนรถล้ม คนขี่ก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ กู้ภัยมาช่วยเหลือ ต้องเป็นคนช่วยตัดไอ้สายเนี้ยเจ้าปัญหาเนี่ยทิ้งเองเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ซึ่งผู้บาดเจ็บตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียกค่าเสียหายจากใครได้นะคะ วันนี้เราส่งทีมข่าวช่องวัน31ไปคุยค่ะ กับเจ้าของคลิป เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปรับปรุงถนนใหม่ถึง2รอบ พื้นถนนมันก็สูงขึ้นกว่าเดิม ปัจจุบันพื้นถนนห่างจากสายสื่อสารแค่4 เมตรทำให้รถสัญจรไปมาชนเข้ากับสายไฟบ่อยค่ะ จนสายเนี่ยมันขาดห้อยลงมา เธอกับเพื่อนบ้านก็ช่วยกันนะเอาผ้าสีเนี่ยมามัดไว้ ติดไฟเตือนไว้อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะ
ก็ช่วงบ่ายค่ะ ก็คือมีรถกระบะถือประค่ะมันขับผ่านสายเคเบิลแล้วก็คือลูดสายไฟไปเลยสายเคเบิลเนี่ยไปเลย แล้วมันขาดลงมาทีนี้คุณลุงร้านจักรยานแกคือร้านเราอ่ะยังไม่เปิดคุณลุงเขาก็เลยเอาเชือกผ้าแดงอันเนี้ยมาผูกไว้ให้ เป็นมานานแล้วค่ะ คือมันขาดตลอดขาดแล้วพอถามหาหน่วยงานใดก็ไม่มีเพราะว่าพอสมมติว่า Wi-Fi เขาใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยถึงจะมีมาที แล้วเขาก็จะมาทำต่อสัญญาณ แล้วเขาก็จะทิ้งสายไฟไว้ปกติ ทิ้งไว้หน้าร้านนี่แหละค่ะเขาไม่เก็บไปให้ด้วย ก็ช่วงบ่าย
มาฟังทางคุณป้าที่รับบาดเจ็บบ้างนะคะ ชื่อว่าคุณณัฐราโหมดสง่าหรือว่าป้าตุ่มค่ะ อายุ 64 ปี แกบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของตามปกติ แล้วก็ไม่ได้ขี่เร็วนะคะ แต่ไม่ทันสังเกตว่ามันมีสายสื่อสารเนี่ยห้อยอยู่ และตรงนั้นเนี่ยมันมืดด้วยคุณผู้ชมทำให้สายสื่อสารมันเกี่ยวเข้ากับแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์รถล้มลงทันทีนะคะ เบื้องต้นหมอบอกว่ากล้ามเนื้อฉีก เส้นเอ็นขาดตอนนี้ยังเดินไม่ได้เลยค่ะ
กระทันหันมากเห็นแป๊บเดียวมันห้อยอยู่เนี่ย เราก็เบรกไม่ทันแล้ว พอเราถึงที่มันมาหมุนใส่ ไอ้เคเบิลเนี่ยมันมาเกี่ยวกับไอ้คันเร่งพอดีเลย แล้วก็เลยคว่ำเลย ก็เนี่ยหน่วยงานไอ้พวกที่ทำเคเบิลเนี่ยทำไมถึงปล่อยปละละเลยขนาดนี้ ไม่ใช่ป้าคนเดียวนะโดนมาเยอะเลย นะเพื่อนป้านี่รัดคอตายเลยนะ ก็ทันหันมากเห็นแป๊บเดียวมัน
เป็นหนักเลยนะคะหายไวๆนะคะคุณป้านอกจากนี้ทีมข่าวก็โทรไปถามนายพงศกรแห้วจันเหนือซึ่งเป็นผู้อำนวยการกสทช.เขต 11 แจ้งว่าตอนนี้มีการประสานงานผู้แจ้งเหตุและให้พนักงานเนี่ยลงพื้นที่ไปดำเนินการให้เร็วที่สุดแล้วนะคะถ้าในพื้นที่ยังเจอปัญหาแบบนี้อยู่อีกก็โทรแจ้งไปเลยที่ 1200 ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ
ถ้าแจ้งแล้วยังไม่มาตัดก็แจ้งทีมข่าวช่องวันเลยก็ได้ค่ะ
ใช่ฮะเป็นข่าวทุกวันแบบนี้ดีครับจะได้จัดการ
ครับ
ได้ช่วยกระตุ้นหน่อย
กัน เนาะ
ค่ะ
จนกว่า3 ปีที่กสทช.เขาตั้งเป้าไว้
ครับ
ว่าจะเอาลงใต้ดินนะครับคุณผู้ชมครับ
อีกนาน ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ